มึงเบรกเบรกเบรก
เฮ้ยมึง คนปะวะ
คนมึง
เฮ้ยเราต้องลงไปช่วยเขาปะวะ
เฮียไงดีวะ มึงจะลงทำไมอยู่บนนี้แหละเดี๋ยวกูโทรเรียกตำรวจให้เขามาช่วย
ไม่ไม่เอามึงเบอร์กู้ชีพกู้ภัยอะไรก็ได้อะมึงเบอร์อะไรก็ได้อะ
เฮียเดี๋ยวแป๊บนึงนะ กู search ก่อน
มึงหาเจอยังวะ
เจอแล้วเจอแล้วหนึ่งหกหกเก้านะกูโทรเลยนะ
เออเออโทรเลยโทรเลย
สายด่วนหนึ่งหกหกเก้า
ค่ะพี่อ่าคือ ฮัลโหลค่ะ
ค่ะ มีอะไรให้ช่วยเหลือคะ
ค่ะพี่คือหนูเจอคนนอนอยู่กลางถนนนะคะพี่
ที่ไหนคะ
เอ่อน่าจะอยู่แถวๆถนนลำลูกกาคลอง
ลำหินมึงแถวแถวลำหิน
คลองสิบอะค่ะ อ๋อแถวลำหินค่ะพี่
โอเคค่ะ เดี๋ยวขอเบอร์ติดต่อกลับด้วยค่ะ
ค่ะ เอ่อศูนย์เก้าหกค่ะ
เฮ้ยกูว่าเขานอนนิ่งอ่ะเราลงไปช่วยเขาแล้วเอาไปโรงพยาบาลดีกว่ามึง
เก้าเก้าศูนย์ สามเก้าเก้าหก มึงจะลงทำไม
ค่ะ เดี๋ยวเราส่งเจ้าหน้าที่ไปนะคะ
ค่ะค่ะ มึงเคยจะเชื่อกูบ้างไหมนี่ อีเมนขึ้นมามึงจะลงไปทำไมเนี่ย อีเมนมึงขึ้นมา
เฮ้ย
เฮีย อีเมนอีโอ้ยเฮียขึ้นรถเร็ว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  อี เฮ้ย ไปเลยมึงไปเลยไป
เฮีย
เฮียโอ้ยเฮีย
เฮีย
โอ้ย
เฮีย
เฮีย กูบอกมึงแล้วใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยมันตามมาเนี่ยทำไมมึงไม่เชื่อกูวะเมื่อกี้
กำลังคำนวณเส้นทางใหม่
มึงอย่าโวยวายดิกูก็ขับอยู่อ่ะ
กำลังคำนวณเส้นทางใหม่
มึงจะมาให้กู
มึงเห็นกูทำอะไร
กำลัง
โวยวาย
อ่ะ
คำนวณเส้นทางใหม่
ได้ยังมันขับตามเรามาเนี่ยมึงรีบไปเลยมันตามมาแล้วเนี่ย
กูก็เร่งอยู่เนี่ย กูก็เร่งอยู่ไม่เห็นหรอ
เฮีย
ก็แซงมันไปดิวะ
อยู่อ่ะแกมันอยู่ไอ้
ไอ้มึงมึงมันมีปืนนะ
เฮีย เฮียทำไงดีวะทำไงดี มึง มึงใจเย็น
ไม่ได้มึงไม่ได้
มึงก่อนเลยมึงก่อนเลย มึง เฮีย เฮีย
เฮียมึงทำไงอ่ะ
มึงไม่ต้องกลัวแล้วเราใหญ่กว่าเว้ยเดี๋ยวกูจะขับชนแม่ให้หมดเลย เฮียมึงหาที่เกาะแน่นมึงหาที่เกาะแน่น
แล้วมึง
กูซิ่งเลยไอ้เหี้ยมึงหาที่เกาะแน่น มึง เป็นไรปะวะ เฮีย ทำไมเลือดมึงไหลเต็มเลยวะเนี่ย
กูเจ็บอ่ะมึง กูจะตายปะวะ
มึงต้องไม่เป็นไร มึงต้องไม่เป็นไรนะเว้ย กูหาไม่เจอมือถือมึงอยู่ไหนวะ เฮ้ย
สายด่วนหนึ่งหกหกเก้านะคะ ขอทราบพิกัดที่เกิดเหตุเพิ่มเติมหน่อยได้ไหมคะ
พี่ ช่วยด้วยค่ะ รถหนูคว่ำเพื่อนหนูเลือดไหลด้วยค่ะ
เลือดไหลตรงจุดไหนคะ
ที่ท้องค่ะ
น้องใจเย็นก่อนนะคะ ตอนนี้ลองหาเสื้อหรือผ้าสะอาดกดที่แผลห้ามเลือดไว้ก่อนนะคะ
ค่ะค่ะ มึงมึงเอากดแผลไปนะมึงไหวปะวะ
น้องคะ ตั้งสติก่อนนะคะ เกิดอะไรขึ้นคะ
มันมันเป็นโจรอ่ะพี่พวกเราขับหนีกันมาค่ะ แต่รถก็เสียหลักคว่ำอยู่ใต้สะพานแล้วตอนนี้ก็ติดอยู่ในรถค่ะพี่พี่รีบมาช่วยได้ไหมอ่ะ
ไม่ทราบว่าน้องขับออกมาไกลจากจุดที่แจ้งไว้ก่อนหน้านี้มากไหมคะ
ไม่ไกลค่ะ
น้องใจเย็นนะคะ ส่งรถไปช่วยแล้วนะคะ ตอนนี้พยายามให้เพื่อนอยู่นิ่งๆก่อน
ฮัลโหล ฮัลโหล โอ๊ยมือถือมันต้องมาเป็นอะไรตอนนี้ด้วยวะ มึงเป็นไงบ้างวะ มึง เพื่อนมึงอยู่ไหนยังวะ เดี๋ยวกูช่วยกดนะ
โอ๊ย
มึง <coughs> กูขอโทษนะเว้ย ที่หลังมึงพูดอะไรอ่ะกูจะเชื่อมึงหมดแล้วแต่มึงอยู่กับกูก่อนนะ มึงอย่าเพิ่งทิ้งกูไปนะเว้ย
สัตว์ เดี๋ยวมึงก็หนีกูไปมีผัวหรอก
เฮียเดี๋ยวมึงก็หนีกูไปมีผัวเหมือนกันแหละ มึงบอกจะแต่งก่อนกูอีกไม่ใช่หรอ
มึง ว่าใจไม่ค่อยออกว่ะ
มึงอย่าทำอย่างนี้ดิวะมึงอย่าทิ้งกูไปดิวะจะทิ้งกูไปไม่ได้นะเว้ย วันนี้มันเกิดกูได้อีเหี้ย มึงต้องอยู่กับกูนะ
เออ กูยังไม่ได้ happy birthday